คืนฝนตกมหาเศรษฐีผู้มีทุกอย่างในชีวิต กลับต้องหยุดรถกลางถนนเพราะเสียงขอความช่วยเหลือจากเด็กขอทานสองคน เขาไม่รู้เลยว่า เพียงแค่การลดกระจกลงครั้งนั้น จะพาเขาไปเจอกับอดีตที่เขาหนีมาตลอดชีวิต บ้านไม้เก่าที่เด็กสองคนพากลับซ่อนผู้หญิงที่เขาเคยรัก และลูกแท้ๆของเขาเองที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ แต่เรื่องราวยังไม่จบ เมื่อในเงามืดของบ้านหลังนั้น มีชายแปลกหน้ากำลังรอเขาอยู่ พร้อมความจริงที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพ ฝนโปรยลงมาเบาๆบนกระจกหน้ารถหรูสีดำเงาวับ เสียงน้ำกระทบพื้นถนนดังเป็นจังหวะที่ฟังแล้วเย็นชา ภายในรถชายวัยกลางคนในสูทราคาแพงนั่งนิ่ง แสงไฟจากตึกสูงสะท้อนบนใบหน้าเขาเผยให้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เขาคือกรัน มหาเศรษฐีเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ วันนี้เป็นวันครบรอบ10 ปีที่ภรรยาเขาหายไปโดยไม่ทิ้งคำลา เขาไม่เคยหยุดตามหาแต่ก็ไม่เคยเจอ หัวใจของเขาถูกทับด้วยความรู้สึกผิดและความว่างเปล่าที่ไม่มีวันจาง ขณะรถจอดติดไฟแดง เสียงเคาะกระจกเบาๆดังขึ้น กรันหันไปเห็นเด็กขอทานสองคนเปียกปอนยืนมองเขาด้วยแววตาวอนขอ เด็กชายคนโตถือกล่องกระดาษเก่าๆใส่เหรียญไม่กี่บาท ส่วนเด็กหญิงตัวเล็กในอ้อมแขนสั่นเทาเพราะหนาว กรันมองภาพนั้นนิ่ง ไม่เข้าใจว่าทำไมใจเขาถึงสั่น มือของเขาค่อยๆลดกระจกลง เสียงเด็กชายเอ่ยขึ้นเบาๆ คุณลุงครับช่วยพาพวกหนูกลับบ้านได้ไหมบ้านพังหมดแล้ว คำพูดนั้นทำให้กรันชะงัก เขามองใบหน้าเด็กชายอีกครั้งเหมือนเห็นบางอย่างคุ้นตา ดวงตาเรียวเล็กคู่นั้นคล้ายใครบางคนที่เขาเคยรัก โดยไม่รู้ตัวเขาพยักหน้า รถยนต์หรูเคลื่อนช้าๆไปตามเส้นทางที่เด็กชายชี้นำ ผ่านตรอกแคบๆที่มีแสงไฟสลัว กลิ่นควันจากเตาถ่านและกลิ่นเน่าจากน้ำขังลอยแต่จมูก เสียงหมาเห่าดังแว่วจากมุมมืด เมื่อรถหยุดเด็กชายชี้ไปยังบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ประตูผุๆถูกปิดด้วยผ้าขี้ริ้ว เสียงฝนตกหนักขึ้นอีกครั้ง กรันเปิดประตูรถก้าวลงไป เท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นโคลนเย็นเฉียบ เด็กหญิงในอ้อมแขนไอเบาๆ กรันรีบเดินเข้าไปช่วย ทันใดนั้นประตูไม้เก่าก็เปิดออก หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในกรอบประตู แสงจากหลอดไฟสลัวส่องให้เห็นใบหน้าที่เขาไม่เคยลืม เมษา เขาเรียกชื่อเธอออกมาช้าๆ เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ หญิงคนนั้นยืนนิ่ง น้ำตาเริ่มไหลลงบนแก้ม กรัน เธอพูดเสียงแผ่ว มือของเธอสั่นขณะมองเด็กสองคนที่ยืนข้างเขา กรันรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ลมหายใจติดขัด ภาพในหัวหมุนวนระหว่างอดีตและปัจจุบัน เสียงฝนกลิ่นดินเปียกและแสงไฟสลัวรอบตัวเหมือนหายไปหมด เหลือเพียงความจริงอันหนักอึ้งที่กำลังจะถาโถมเข้ามา กรันยืนนิ่งร่างกายแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นดินเย็นเฉียบ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมานอกอก เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังไม่หยุด ทุกเสียงเหมือนก้องอยู่ในหูจนเขาแทบไม่ได้ยินเสียงของตัวเอง เมษา นี่มันอะไรกัน เสียงเขาแผ่วลงแต่เต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด หญิงคนนั้นหลุบตาลงก่อนจะหันไปมองเด็กทั้งสองที่ยืนหลบอยู่ข้างหลังกรัน นี่ลูกของเรากรัน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ เวลารอบข้างหยุดนิ่ง ทุกอย่างเงียบลงจนได้ยินแค่เสียงหัวใจตัวเองเต้น เด็กชายคนโตเงยหน้าขึ้น แววตาคู่นั้นเหมือนกระจกสะท้อนอดีต จมูกและรอยยิ้มคล้ายเขาอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนเด็กหญิงตัวเล็กจ้องมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ แต่ในความไร้เดียงสานั้นมีบางอย่างที่แทงลึกเข้าไปในใจ ทำไมไม่บอกฉัน เสียงของกรันเริ่มสั่นเขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว สายฝนที่เย็นเฉียบไม่อาจดับความร้อนในอกได้ เมษากัดริมฝีปากแน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันพยายามจะบอกแต่วันนั้นนายเลือกไปกับเธอ เสียงของเธอแผ่วเบาแต่คมชัดพอจะกรีดใจ กรันหลับตาภาพในอดีตย้อนกลับมาอย่างเจ็บปวด วันที่เขาเลือกเดินออกจากบ้านทิ้งหญิงสาวคนหนึ่งไว้กับความจนและลูกในท้องที่เขาไม่เคยรู้ กลิ่นอับในบ้านไม้เก่าผสมกับกลิ่นฝนทำให้บรรยากาศยิ่งหนัก เด็กหญิงเดินเข้ามาใกล้ดึงชายเสื้อเขาเบาๆ คุณลุงหนูหนาว เสียงเล็กๆนั้นสั่นเครือและไร้เดียงสา กรันทรุดตัวลงคุกเข่ามองตาเด็กน้อย หัวใจเขาเหมือนถูกบีบ มือที่สั่นเทายื่นไปสัมผัสแก้มของเธอ ความอบอุ่นจากผิวเด็กหญิงทำให้เขาแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เมษายืนนิ่งมองภาพนั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขมขื่นและสับสน10 ปีที่ผ่านมาฉันเลี้ยงพวกเขาเพียงลำพังไม่มีใครช่วย เสียงของเธอเริ่มสั่น แต่วันนี้โชคชะตาพาพวกเราเจอกันอีกครั้งฉันไม่รู้ว่าควรดีใจหรือกลัว กรันมองไปรอบๆบ้าน พื้นไม้ผุพังโต๊ะเล็กๆมีจานข้าวที่เหลือเพียงเศษ ลมฝนพัดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ผ้าม่านเก่าปลิวอย่างแรง เขาหันกลับมามองเมษาอีกครั้ง ให้ฉันชดใช้เธอเมษาให้ฉันเริ่มต้นใหม่ เมษาหลับตาน้ำตาไหลเงียบๆ เธอส่ายหน้าเบาๆ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดกรัน คนที่พวกเขาเรียกว่าพ่อเสียไปเมื่อ2 ปีก่อน เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นทันทีหลังคำพูดนั้นจบ แสงวาบจากฟ้าผ่าทำให้กรันเห็นใบหน้าเธอชัดเจน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความรักที่ยังไม่จางหาย เขายืนนิ่ง รู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน หนึ่งส่วนคืออดีตที่เขาเคยละทิ้ง อีกส่วนคือความจริงที่ไม่อาจหนีได้อีกต่อไป เด็กชายก้าวเข้ามา คุณลุงแม่ร้องไห้ กรันย่อตัวลงโอบเด็กทั้งสองเข้ามาไว้ในอ้อมแขน หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด ขณะนั้นเองเสียงบางอย่างดังขึ้นจากในบ้าน เสียงเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีใครอีกคนอยู่ในเงามืด กรันเงยหน้าขึ้นมองลึกเข้าไปในห้องมืดด้านใน เงาร่างหนึ่งค่อยๆเคลื่อนออกมาอย่างช้าๆ ในแสงไฟสลัวเขาเห็นเงาผู้ชายสูงใหญ่ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเก่า ดวงตาจ้องมาที่เขาอย่างเยือกเย็น มืออีกข้างถือมีดสนิมที่สะท้อนแสงไฟจางๆ กรันขยับตัวถอยเล็กน้อย เสียงฝนยังคงตกหนัก ลมหายใจของทุกคนเริ่มถี่ขึ้น ความเงียบกดทับจนแทบหายใจไม่ออก เมษาเอื้อมมือมาขวางหน้าเด็กทั้งสอง อย่าทำอะไรเขา เธอตะโกนเสียงสั่น กรันมองเธอด้วยความตกใจและสับสน เมษา เขาเป็นใคร ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้ดังเอียด ดวงตาของเขาจ้องตรงมาที่กรัน ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและเย็นชา ฉันคือคนที่อยู่กับพวกเขาตอนที่นายไม่อยู่ กรันยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดในอก แสงไฟสลัวในบ้านไม้สะท้อนบนใบหน้าของชายแปลกหน้า ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเหมือนผ่านสงครามชีวิตมาเนิ่นนาน เสียงฝนที่เคยกล่อมเบาๆกลับกลายเป็นเสียงดังรัว ประหนึ่งกำลังเร่งเร้าให้ความจริงทั้งหมดถูกเปิดออก เมษายืนขวางกลางระหว่างชายสองคน น้ำตาไหลอาบแก้มแต่สายตาเต็มไปด้วยความกลัว ภพวางมีดก่อน เธอพูดเสียงแผ่วแต่มือสั่นไม่หยุด ชายชื่อภพเหลือบตามองเธอก่อนจะหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นจนทำให้กรันรู้สึกหนาวในอก เธอยังปกป้องเขาอีกเหรือเมษา คนที่ทิ้งเธอไว้ทิ้งลูกไว้แล้วกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจของกรัน เขาเงยหน้าขึ้นสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ฉันไม่ได้รู้ ฉันไม่เคยรู้ว่าเธอต้องอยู่แบบนี้เมษา เสียงเขาเริ่มสั่น ถ้าฉันรู้ฉันไม่มีวันปล่อยเธอไปแน่ ภพหัวเราะอีกครั้งคราวนี้เสียงดังขึ้น คำพูดสวยงามแต่สายไปแล้วกรัน เธอเป็นของฉันและลูกสองคนนั้นก็เป็นครอบครัวของฉันมานานแล้ว กรันจ้องตาเขา ในแววตานั้นมีทั้งความโกรธความเสียใจและความกลัว แต่สิ่งที่เด่นที่สุดคือความรักที่ยังไม่เคยหายไปจากหัวใจ เมษาหลับตาสูดหายใจลึก ภพเขาไม่มาทำร้ายใครเขาแค่มาช่วย เขาแค่ต้องการรู้ความจริง ภพหันขวับมามองเธอ ช่วย แล้วตอนฉันเกือบตายเพราะไปหางานหาเงินให้ลูกหลักเขาอยู่ไหน เสียงของภพดังขึ้นเรื่อยๆ เด็กหญิงเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น เด็กชายยืนกำมือแน่นไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น กรันรู้สึกเหมือนมีหินหนักทับอยู่บนหน้าอก เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ฉันไม่ต้องการแย่งครอบครัวใคร แต่ฉันต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ฉันทิ้งไว้ ภพขยับตัว มือที่ถือมีดสั่นเล็กน้อย แสงวาบจากฟ้าแลบสะท้อนเข้าตาเขา ในชั่วขณะนั้นดวงตาของภพเต็มไปด้วยความเจ็บปวด10 ปีที่ผ่านมาฉันดูแลพวกเขา ฉันเห็นเธอร้องไห้ตอนกลางคืนฉันเห็นเด็กสองคนไม่มีข้าวกิน และตอนนี้คนที่ทำให้ทุกอย่างพังกลับมาบอกว่าจะชดใช้ กรันยืนนิ่ง ไม่มีคำใดหลุดออกจากปาก มีเพียงเสียงฝนที่สาดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นดินกลิ่นสนิมและกลิ่นเลือดจากรอยแผลบนมือภพผสมกันจนเวียนหัว เมษาร้องไห้เธอทรุดตัวลงกับพื้น พอเธอภพฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่อยากเห็นลูกกลัวฉันไม่อยากเห็นใครเจ็บอีกแล้ว ภพนิ่งไปครู่หนึ่ง เสียงหอบของเขาหนักและถี่ มือค่อยๆลดมีดลง แต่สายตายังจ้องกรันแน่น นายมีทุกอย่างอยู่แล้วกรัน เงินชื่อเสียงบ้านรถทุกสิ่ง ฉันมีแค่พวกเขาอย่ามาเอาไปจากฉันอีก กรันก้าวเข้ามาใกล้ ฉันไม่ได้จะเอาใครไป ฉันแค่อยากได้โอกาสสักครั้งได้ดูแลพวกเขาในฐานะพ่อ คำว่าพ่อทำให้เด็กทั้งสองเงียบ เด็กชายมองหน้าเมษา แม่เขาหมายความว่ายังไง เสียงเล็กๆของเด็กชายทำให้ห้องทั้งห้องเงียบสนิท เมษาหันมามองลูก ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอก้มลงโอบลูกทั้งสองแน่น ลูกเขาคือพ่อแท้ๆของลูก เด็กหญิงเงยหน้ามองกรัน แววตาเต็มไปด้วยความสับสน พ่อเหรอ เสียงเล็กแผ่วเบา แต่แม่บอกว่าพ่ออยู่บนฟ้า กรันทรุดตัวลงอีกครั้งน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว พ่ออยู่ตรงนี้ลูกพ่ออยู่ตรงนี้ตลอดเพียงแต่พ่อโง่เกินไปที่จะรู้ เงียบ ไม่มีใครพูดอะไร เสียงฝนภายนอกยังตกหนักไม่หยุด แต่ภายในบ้านกลับอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเสียงดัง โครม หน้าต่างด้านหลังแตกออก ลมฝนพัดเข้ามาอย่างแรง แสงไฟในบ้านกระพริบ และในเงามืดข้างนอกมีเงาร่างอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ ภพหันขวับไปทางประตู ใครน่า เสียงชายปริศนาดังขึ้นจากความมืด ดูเหมือนบ้านนี้จะมีเรื่องที่ฉันควรรู้ด้วยนะ เสียงนั้นเย็นเฉียบ และทุกคนในบ้านรู้ทันทีว่า คืนนี้ยังไม่จบ เสียงชายปริศนาดังขึ้นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง เงาร่างนั้นค่อยๆเดินออกมาจากความมืด ไฟหน้าบ้านกระพริบอีกครั้งเผยให้เห็นชายวัยชราร่างผอมในชุดกันฝนเก่าๆ มือถือไม้เท้าใบหน้าซีดขาวแต่แฝงด้วยความสงบ เมษาอุทานเสียงเบา ลุงคำ ชายชราพยักหน้าสายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ข้าได้ยินเสียงทะเลาะกันตั้งแต่เมื่อครู่ ฝนตกหนักแต่คำพูดของพวกเจ้าหนักกว่าสายฝนอีก ลุงคำเดินช้าๆเข้าไปในบ้าน วางมือเหี่ยวย่นลงบนไหล่ของภพ ชายหนุ่มเอ๋ยอย่าให้ความเจ็บปวดในอดีตทำลายสิ่งที่เจ้ามีอยู่ตอนนี้ บางทีความให้อภัยต่างหากคือสิ่งเดียวที่จะช่วยให้ทุกคนรอดจากฝนในใจ คำพูดนั้นเหมือนมีมนต์สะกด ภพนิ่งไปนานก่อนจะค่อยๆวางมีดลงกับพื้น เสียงมีดตกกระทบไม้ดังเบาๆแต่สะท้อนก้องอยู่ในใจของทุกคน เมษาปล่อยโฮออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ เธอคุกเข่าลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก กรันก้าวเข้ามาใกล้ยื่นมือออกไปอย่างระมัดระวัง แต่ไม่แต่ต้องเพียงแค่มองด้วยสายตาอ่อนโยน ภพหันไปมองเด็กสองคน ใบหน้าเขาอ่อนลงเหมือนเปลวไฟที่เริ่มมอด พ่อคนนี้เลี้ยงพวกเจ้ามาด้วยหัวใจทั้งหมด แต่พ่อคนนี้เขาหันไปมองกรันก็มีสิทธิ์จะรักพวกเขาเช่นกัน กรันพยักหน้า ขอบคุณที่ดูแลพวกเขาแทนฉัน ฉันไม่ต้องการแย่ง ฉันแค่ขอได้อยู่ใกล้ได้เห็นได้ใช้ชีวิตในฐานะคนที่เคยทำผิด เมษาเงยหน้าขึ้น ในดวงตาเธอยังมีน้ำตาแต่แววตานั้นอ่อนโยนขึ้น บางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของเราทุกคน เสียงฟ้าผ่าไกลๆค่อยๆจางหาย ฝนเริ่มเบาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคา ลมเย็นพัดเข้ามาแทนกลิ่นฝนที่เคยชื้นและหนัก เด็กหญิงเดินเข้ามาหากรัน เธอยื่นมือเล็กๆออกไป ถ้าคุณเป็นพ่อจริงๆ หนูขอเรียกพ่อได้ไหม กรันน้ำตาไหลทันที เขาค่อยๆก้มลงกอดลูกทั้งสองไว้แน่น เรียกเธอลูกพ่อรอฟังคำนี้มานานเหลือเกิน ภพมองภาพนั้นด้วยสายตานิ่งสงบ ก่อนจะหันหลังเดินออกไปยืนที่หน้าประตู ฝนหยุดสนิทเหลือเพียงกลิ่นดินหอมอุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศ เมษาเดินตามออกไปยืนข้างเขา ทั้งคู่มองท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงจางๆจากรุ่งเช้า เธอหันมาพูดเบาๆ บางครั้งฟ้าหลังฝนก็ไม่ได้งดงามเพราะมันสะอาด แต่มันงดงามเพราะเรารอดผ่านมันมาด้วยกัน กรันเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงแรกของวันสะท้อนบนหยดน้ำที่ยังเกาะอยู่บนใบไม้ เขายิ้มรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมหาเศรษฐีผู้โดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่เป็นรอยยิ้มของพ่อคนหนึ่งที่เพิ่งได้พบหัวใจของตัวเองอีกครั้ง เสียงเด็กสองคนหัวเราะเบาๆในลานหน้าบ้าน เมษายืนมองด้วยสายตาอบอุ่น และในบ้านไม้เก่าหลังนั้น เรื่องราวของความสูญเสียการให้อภัยและการกลับมาของความรัก ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งท่ามกลางแสงเช้าหลังฝนที่สงบงามที่สุดในชีวิตของพวกเขา